ขายตรงตลาดแบบตรง และแชร์ลูกโซ่นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ธุรกิจขายตรงนะคะ หรือที่เราชอบเรียกกันว่า Multi Level Marketing หรือว่า MLM นะคะ ซึ่งตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดตรง พ.ศ. 2545 นะคะ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมแก้ไขครั้งล่าสุดนะคะ ก็คือปี พ.ศ. 2560 นะคะ ก็ได้ให้คำนิยามไว้ว่า ขายตรงหมายความว่าการทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการนำเสนอขายต่อผู้บริโภคโดยตรงนะคะ ณ ที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานของผู้บริโภค หรือของผู้อื่น หรือสถานที่อื่นที่มิใช่ประกอบการค้าเป็นปกติธุระ โดยผ่านตัวแทนขายตรง หรือผู้จำหน่ายอิสระชั้นเดียว หรือหลายชั้นนะคะ ส่วนตลาดแบบตรงนะคะ ก็จะหมายความว่าการทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการสื่อสารข้อมูลเพื่อเสนอขายสินค้าหรือบริการโดยตรงต่อผู้บริโภคซึ่งอยู่ห่างโดยระยะทางและมุ่งหวังให้ผู้บริโภคแต่ละรายตอบกลับเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนั้น ก็อันนี้นะคะก็จะมายกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็เรื่องของการขายตรงเนี่ยก็คือเป็นการเสนอขายสินค้านะคะ โดยตัวแทนนะคะ ไปยังสถานที่ที่ผู้บริโภคนะคะอยู่นะคะ จะเป็นไปเสนอขายในที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน หรือว่าสถานที่แบบว่าที่นัดหมายกัน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการขายตรงนะคะ ก็ข้อดีของการขายตรงเนี่ยก็เนื่องจากว่าเป็นการเสนอขายสินค้านะคะ จากตัวแทนของบริษัทไปสู่ผู้บริโภคนะคะ ตัวแทนบริษัทเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องทำการสต็อกสินค้าไว้ในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็คือว่าเมื่อลูกค้านะคะมีการสั่งซื้อของนะคะ ซื้อสินค้านะคะ เราก็สามารถมาซื้อได้ที่สาขานะคะ หรือเป็นอาจจะเป็นสาขาของบริษัทนะคะ ของช็อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างที่เราจะสังเกตเห็นนะคะ มีทุกจังหวัด มีทุก อำเภอก็ไม่ถึงกับอำเภอนะคะบางก็เขามีสาขาอยู่เยอะนะคะก็อย่างเช่นธุรกิจขายตรงที่เราคุ้นๆกันอยู่เนี่ยก็คือ แอมเวย์นะคะหรือว่ากิฟฟารีนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการ ทำธุรกิจขายตรงนะคะ ส่วนเรื่องของ ตลาดแบบตรงนะคะก็ จะอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะก็คือ ตลาดแบบตรงเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นการ ขายสินค้านะคะไปถึง ผู้ซื้อโดยตรงนะคะเช่นอาจจะมีการขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะหรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ก็ ยกตัวอย่างนะคะในช่วง ยุคหนึ่งก็จะมีความ เขาเรียกว่าฮิตใช่ไหมนิยม ก็คือตลาดแบบตรงเนี่ยก็ อย่างเช่นนะคะก็ มีบริษัทนะคะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ซื้อสินค้านะคะ1ลัง1ลังนะคะก็ สมมุติว่าเป็น ครีมก็ได้ครีมทาผิวนะคะ1ลัง ก็จะได้ในราคาสมาชิกนะคะหรือว่าราคาตัวแทนนะคะ พอ เราเอาไปขายอีกทอดหนึ่งนะคะก็จะขายในราคาปลีกนะคะ เช่นกำหนดว่า เปิดบิลขั้นต่ำนะคะ1ลังนะคะเราถึงจะได้ในราคาส่ง แต่เราก็ สามารถนำสินค้าตัวนี้นะคะไปขายตามช่องทางต่างๆนะคะที่เรามีอยู่อาจจะเป็นหน้าร้านก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นโซเชียลสื่อโซเชียลของเราหรือว่า อาจจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำตลาดแบบตรงนะคะ ซึ่งนะคะถ้ามองดูแล้วนะคะเรื่องของ ตลาดแบบตรงเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้เงินในการลงทุนนะคะก็อย่างเช่นจะต้องซื้อสินค้านะคะหรือว่าสต็อกสินค้าในจำนวนหนึ่งมาเพื่อนำไปขายต่อหรือขายปลีกนะคะตรงนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนกรณีที่เป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่นะคะก็ในเรื่องของกฎหมายพรบขายตรงและตลาดแบบตรงนะคะก็ได้กำหนดไว้นะคะในมาตรา 19 นะคะ โดยนะคะห้ามมิให้ผู้ประกอบธุรกิจขายตรงและผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนะคะดำเนินกิจการในลักษณะที่เป็นการชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่ายในการประกอบธุรกิจขายตรง หรือในการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนะคะ โดยตกลงว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนจากการหาผู้เข้าร่วมเครือข่าย ดังกล่าวซึ่งคำนวณจากจำนวนผู้เข้าร่วมเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะเรื่องของข้อแตกต่างตรงเนี้ย กรณีที่จะเป็นเรื่องของการเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่นั้นนะคะ เราก็ มีวิธีสังเกตหรือว่าข้อแตกต่างอยู่นะคะ ก็เรื่องของ การดำเนินธุรกิจนะคะ แบบแผนธุรกิจนะคะ ก็ ถ้าเป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาก็จะเน้นหาจำนวนสมาชิกนะคะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีการกำหนดว่า จะให้ผลตอบแทนนะคะจากการที่ได้สมาชิกที่เพิ่มขึ้น ก็อันนี้นะคะก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของแชร์ลูกโซ่ได้นะคะ หรือว่าวิธีสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือดูในเรื่องของ สินค้านะคะ เรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้เน้นขายของสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเน้นไปที่การหาสมาชิกหาคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โดยเรียกเก็บค่าสมาชิกนะคะ ก็อาจจะเป็นจำนวนเงินที่สูงนะคะ เรื่องของค่าสมาชิก ก็อย่างไรนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ